ผมว่าเสน่ห์มันคล้ายๆบุพเพเลย เป็นความสวยงามของความรักของคนคู่หนึ่งที่ได้มาเจอกัน
เป็นละครที่แฝงด้วยความรู้ทางประวัติศาสตร์ ความน่ารักของวัฒนธรรม
มันเห็นหลาย ๆ รายละเอียดจริง ๆ นะ ไม่ว่าจะพื้น ถนนประตูเรือหรือว่าเสื้อผ้าเนี่ย
ด้วยความที่เป็นอยุธยาตอนปลายเนาะภาษาก็ยังเป็นความอยุธยาอยู่
พรหมลิขิตก็จะเป็นอีกหนึ่งละครหนึ่งที่ไม่ต่างจากบุพเพเลย แต่ว่าความสนุกมันมีมากกว่านั้น มีเรื่องของความเชื่อ มีเรื่องของแบบบาปกรรมเข้าไปด้วย
ผมเชื่อนะครับว่าทุกคนเนี่ยดูไปก็จะอมยิ้มไป
ติดตามด้วยทั้งตัวละครเก่า แล้วก็ตัวละครใหม่ที่กำลังจะเติบโตขึ้นมานะ
เอาเป็นว่าถ้าใครที่ยังคิดถึงบุพเพสันนิวาสอันนี้จะมีกลิ่นอายของเก่าให้ได้ดูด้วย แต่ว่าเสน่ห์ของพรหมลิขิตเนี่ยก็คือความรักของพ่อฤทธิ์กับแม่พุตานเนี่ยแหละค่ะ
สนุกกว่าเดิมแล้วก็ภาพสวยกว่าเดิมแน่นอนครับ
จะชาตินี้จะชาติไหน หัวใจฉันมีเพียงเธอ กลับมาได้เจอด้วย